ตำรวจเบลเยียมปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นสถานที่ต้องสงสัยในกรุงบรัสเซลส์และจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ ห้า คนนะครับ โดยหนึ่งในนี้คือนายโมฮัมเหม็ด อาบรินีผู้ต้องสงสัยก่อเหตุโจมตีกรุงปารีสเมื่อปลายปีที่แล้ว และอาจเกี่ยวพันกับเหตุโจมตีกรุงบรัสเซลส์ครับ นายโมฮัมเหม็ด อาบรินีผู้ต้องสงสัยก่อเหตุโจมตีกรุงปารีสที่อยู่ระหว่างการหลบหนีถูกตำรวจเบลเยียมจับกุมพร้อมกับผู้ต้องสงสัยอีก สี่ คนระหว่างการจู่โจมตรวจค้นสถานที่ต้องสงสัยในเขตอันเดอร์เล็กในกรุงบรัสเซลส์ ขณะที่สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นได้เผยแพร่ภาพขณะตำรวจเข้าจับกุมนายอาบรินี นายอาบรินีวัย สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาวเบลเยียมเชื้อสายโมร็อกโกนะครับตกเป็นผู้ต้องสงสัยโจมตีกรุงปารีสหลังมีภาพในกล้องวงจรปิดว่าอยู่กับนายซาลาอับเดสลามผู้ต้องสงสัยคนสำคัญที่ปั๊มน้ำมันทางตอนเหนือของกรุงปารีสก่อนหน้าเกิดเหตุโจมตีเพียงสองวัน ด้านสื่อเบลเยียมรายงานว่านายอาบรินีอาจเป็นชายสวมหมวกที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อเหตุโจมตีสนามบินซาแวนเทมในกรุงบรัสเซลส์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาพร้อมกับมือระเบิดฆ่าตัวตายอีกสองคนที่เดินเข้ามาด้วยกันครับ